โอ้ย หมอตาล สายจวดอีหลีว่ะคันนี้ ล่าสุดแซงไปสองคันแล้ว ผมว่ารอบนี้พี่โดนแซงว่ะ ฮะ ผมว่ารอบนี้พี่โดนไอ้หมอตาลแซงอ่ะ
มา
มันแซงมาสามคันแล้วมั้งเนี่ย
เร็วมาก
ฮะ
เร็วมาก ผมว่าผมเร็วแล้วอ่ะ
<laughs> สายจวดหน่อธรรมดาที่ไหน จี้ตูดเขาทุกเที่ยวเลย มาดูครับ เอาดูรอบนี้นะหมอตาลตามอาจารย์ชายนะ คอยดูเที่ยวต่อไปนะ ผมว่าหมอตาลน่าจะแซง รอชมได้เลย ปกติตามอาจารย์ชายเป็นรถร่วมคันน้องใหม่ครับ คันน้องใหม่เสร็จแล้วหมอตาลครับ หมอตาลไปนอกรอบเขาที่ไหนไม่รู้นี่ โอ้โอ้โอ้โบกให้จมอย่างนี้เลยเร็วเย็บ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  โอ้โห เออขาแรงขาแรง เอา มาชมขาแรงกันหน่อย แมบแมบ แมบ เรียบร้อย <laughs> เออไปไหนไปไหน เอาช่วยตัวเองช่วยตัวเองเอาท้ายดีดเอา เอา เซงอาจารย์ชายไม่ได้แล้วว้า ว้า ว้า เอา เอาไปไปเฮ้ยแซงได้มีสิทธิ์มีสิทธิ์ทุกคนรอชมครับ มีสิทธิ์แซงได้ครับแบบนี้ ไปแล้วเอื้อ สับสองเลยเอื้อ สับสามเลยเอื้อ จัดชายจัดชายเรียบร้อยโดนแซงแน่ ว้า ชมอาจารย์ดิดครับ ปัดปูทางไว้เลยครับนี่ครับ ปูทางไว้ก่อน กันไว้ครับเดี๋ยวฝนมามันจะยากครับ นี่ไล่ดินแห้งมาปูทางไว้ แก้ว ปัดอย่างเดียว วันที่3ครับ ของการถมดินนะครับตรงนี้ ยังไม่ได้50%เลย อ้าวยังรักษาไฟได้อยู่ครับ วันที่2ของเขาครับสำหรับรถร่วมน้องใหม่ครับ มาชม พี่ดิดกันหน่อยครับ ปูทางครับ อันนี้วางแผนปูทางไว้เลยครับ เพราะว่า ดินมันแห้งดีครับ เดี๋ยวเราเจอ ดินสามาเดี๋ยวจะเละตุ้มเป๊ะเดี๋ยวมันจะยากอีก นี่ โอ้ขนาด ดินอย่างดีดูแมคโครยังยุบเลย เดินยังยุบอยู่นะครับ SK 200รุ่น 10 SM 3 ปีแล้วครับอันนี้เข้าจะ3 ปีกว่านี่แหละครับจะเข้า4 ปีครับ สลักปุ้งกียังไม่เคยทำครับอู้หิน น่าจะดูแลดีโอ้อุ้ยเตะเว้ย โอ้ อุ้ยเป็นทรายเลยอ่ะหินทรายไหม อู้ แตกละเอียดเลยอ่ะ โอ้ ทรายอย่างดีเลยครับ ใช้ยันโลกใช้ยันหลานเลยรถคันนี้ ไม่ได้ลุยงานสมบุกสมบันครับ สบายสบายเลย โอ้แตกอยู่แตกอยู่ เออ สุดจัด เดี๋ยวใส่อีกสัก3รถตรงนี้ อ๋อพี่นนท์ ไปเลยไปเลยไปเลย ลงมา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  โอ้ ยกเลย แต่ละคนครับไม่มีใครเปิดประตูครับ ต้องหยอดตั๋วเอา เพราะว่าถ้าเปิดประตูบ่อย ฝุ่นมันจะเข้าครับ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับรักษาข้างในได้ดีมาก คือไม่ต้องเปิดประตูบ่อยบางคันเปิดปิดเปิดปิดจนประตูตกประตูเสียหมดเลยอะ ทุกวันนี้ก็ทำแบบนี้แล้วครับคือหยอดตั๋วเลย แต่ก็ ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวบางทีเจอในหน้าหัวหมอไม่หยอดตั๋วให้กำเลย <laughs> ว้า ตามมาด้วยเซียโนก รอชมว่า จานชายจะโดนหมอตาลแซงหรือเปล่านะครับทุกคน รอชมเลย ในคลิปนี้แหละ เดี๋ยวก็ใกล้จะถึงรอบแล้ว หล่อเหมือนกันไว้คันนี้ รอ เลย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  เลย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  ไปเลยไปเลย โอ้ โอ้ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ นี่ อุ้ยได้อะไรมาวะเนี่ย ต่อยางหรือเปล่า ฮึบ อุ่น โอ้ วันนี้น่าจะหมดยุดินเนี่ยดูไปแล้วนี่น่าจะขุดได้ไม่ลึกมั้งนี่ ได้แต่ข้างบนมั้งนี่หน้าดินนี่ เอาไม่โดนแซงครับจานชาย <laughs> รอดตัวรอดตัว เอ้ นึกว่าโดนหมอตาลแซงซะแล้วนู่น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 มาแล้วมาแล้ว ตามมาติดๆเลยเห็นไหม คุณ เห็นบ่เห็นบ่ มาติดๆเลยครับว้ายไงกรุ๊ป โอ้ โอ้ย ขับรถยังไงให้ดับวะ ว้า นึกว่าโดนแซงซะแล้ว ฮะ นึกว่าโดนหมอตาลแซงซะแล้ว ไม่โดนเลย <laughs> โอ้ อ๋อสรุปแซงจานชายไม่ได้ครับยังแซงไม่ได้ครับ มันไปมุดไหนมาเนี่ย เอา รอบนี้แหละจานชายอย่างนี้รอดไหม โอ้โอ้โอ้
เหยียบนี้หายเลย
ฮะ
ไอ้เหยียบนี้หายเลย
เอ็งวิ่งเส้นไหน เส้นวัด
รถหนักมาตรง
บ่
รถหนักมานี่
บ่
มานี่มันไกลกว่านิดนึงแต่มันก็ลง
เส้นวัดใกล้กว่า
ใกล้เลยแต่มันชวนกันหลายคันหน่อย
บ่ หมอตาลบอกจัดชายแบบนี้ครับ ตามไม่ทันครับแซงไม่ได้ครับ เอาระมัดระวังกันด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับผม